Cheers
Cheers.
Yes.
Two in one.
สวัสดีนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่อยู่ในอัมสเตอร์ดัมนะคะ ก็อ้อก็เรียนจบมาทำคอร์ส simulator ที่เขาขับเรือสำราญนะคะ เขาทำเสร็จแล้ว โรงแรมนี้เขาไม่รับคนนอกนะคะ เขาจะรับเฉพาะคนที่เป็นนักศึกษาของเอ่อตีสมาร์ทเนาะที่เกี่ยวทำเกี่ยวกับเรือนะคะ ก็มีหลายบริษัทที่มีธงอยู่ข้างหน้าที่ให้ดูนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มาเที่ยวแต่คงไม่ได้เที่ยวเยอะหรอก แต่ไม่สบายค่ะคุณผู้ชม อากาศมันหนาวเนาะมาแต่ไปหลอกข้างนอกเยอะ แล้วก็ทำงานสามเดือนแต่ไม่ได้พักผ่อน พอพอได้พักผ่อนก็ไปแบบไม่หยุดเลยอะไปทั้งไปตากฝนแล้วก็ตากลมเนาะมันหนาวอะป่วยเลยค่ะนอกเลยสองวันแล้วนอนอยู่ที่โรงแรม ก็เลยอดไปเที่ยวเลย ลูกสาวก็ไปสั่ง บอกอยากทานส้มตำดูนะไปสั่งส้มตำมา ก็ปุกเบอร์เลยค่ะคุณผู้ชม แต่อร่อยมากนะส้มตำที่นี่ตำไทย เผ็ดแบบรสชาติแบบสะใจมาก ตึกนั้นเป็นตึกที่อ้อไปเรียนนะคะ เราพักอยู่ตึกนี้นะคะ ตึกสูง ตึกตึกนั้นก็เป็นที่เขาไปเรียนข้างล่างค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เขาสร้างใหม่เป็นเมืองใหม่เลยนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ริมทะเลก็ดู มีแดดมีอะไร แต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ คุณผู้ชม ดิฉันเองปวดหัวแล้วก็อาเจียนไม่หยุดเลยก็เลยไม่กล้าไป เดี๋ยวโดนลมแรงอีก เดี๋ยวขึ้นเครื่องบินไม่ได้ ก็เลยยอมอยู่แต่ในห้องมาสองวันแล้วตึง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 จบผ่านแล้วละสิ
Yeah. Yeah. Okay, Lizzie. อ่าผ่านแล้ว
มา
ผ่านแล้วค่ะ
ดีใจด้วยล่ะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
ดีใจด้วยนะคุณลุง
เหนื่อยมากเลยค่ะ
อ่า
หนูต้องมีสมองคิดนะ สมองมัน work overtime เยอะเกินไป
แต่ก็ผ่านเอามา
<laughs> ผ่านแน่นอน
อืมอ่า I love you
หนู ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
Yeah, test test อันสุดท้ายได้สูงที่สุด
จริงปะ
อืม
well done โอ้โหเขมรน้อยน่ารักเขมรน้อยเก่งจังเลยศรีสะเกษทำได้สู้ๆ
สู้ๆแน่นอนอ่ะอันนี้
ห้องนอนไปแล้วนะจ๊ะหนึ่งจุดหกนะคะไปละ คนสวยเออผมสวยมากเลย
Thank you ค่ะ
เออยังสวยอยู่
Thank you ค่ะ
<laughs>
We meet again.
นางเอกมิวสิก
<laughs>
<laughs> You make me feel dizzy.
I know, I feel dizzy.
<laughs>
No, I want the pretend the fireplace is on.
Big trunk.
Uh, well, I don't think anyone is normal going to see. If they are, then they're not belong. They shouldn't be
One
Yeah, no,
at sea.
time.
I never get any issues with it, to be honest. And normally people look at me a bit weird, like, are you actually a sheep? But once they actually get to know me, it's alright.
Mm.
Uh, see you next time if she allow me.
So do you know what ship you're going back to?
Yeah, we have a schedule, rotation.
Oh, nice.
Yeah.
Beautiful.
Oh, no pressures me.
Shopping
I know.
anytime.
I know.
Oh dear.
แล้วได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้เรารอเพื่อนอยู่นะ เพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังอยู่ที่โน่นยังติดอยู่ข้างใน เพราะว่าสงสัยมีอะไรอยู่ในกระเป๋ามั้ง
อืม
อืม เห็นเขาคนที่เขาเอาไอ้ sheepskin นะไม่ใช่วูลนะ
เหรอ
เออ ไม่ผ่านนะเขาจับไว้
บางครั้งบางครั้งแต่ไม่เป็นอะไรหรอกแม่มันมันมันไวเนี่ยมันไม่ใช่ airport ใหญ่
อืม
แค่ปุ๊บปั๊บดูดูสิแม่เรามีอีกเกือบสองชั่วโมงนะ
อ๋อเหรอ งั้นก็ได้ รอได้ไม่มีปัญหาไม่เยอะ ก็เยอะนะ
เยอะนะ
อืม
อืม
หนูเป็นไงมั่งปวดหัวไหมตอนเนี้ย
ตอนเนี้ยเวียนหัวโอ้โหแท็กซี่เขาขับรถแบบไม่ไม่รู้รุนแรงไวๆมากเลยอ่ะ
เขากลัวไม่ทันเนาะ
ก็เพราะว่ามีคนหนึ่งเขาช้า
ใช่ อีกคนหนึ่งเขา late
หนูหนูไม่ชอบคนแบบนั้นอ่ะบางครั้งอ่ะเราต้องไปไหนแล้วถ้าถ้าเป็นกรุ๊ปน่ะต้องมันต้องไม่ใช่ you know
มันต้องพร้อมกันนะห้าโมงก็คือห้าโมงอันนี้เขามา
มา
late ตอนนี้เช็คอินแล้วก็ผ่านตมเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็จะลงไปช้อปปิ้งนะคะ ไปซื้อขนมอร่อยอร่อยไปกินที่บ้าน นี่มีอันเดียวที่เราชอบมากๆดื่มกับกาแฟอร่อยอร่อย
โอ้ยลงง่ายมากเลยค่ะ
ค่ะ
So we're gonna we we're gonna go for a walk. Are you feeling like you need a walk, or because we want to go for walks and shopping? Yes.
Let's go.
Of course, shop.
Tony chocolate that free.
Tulip. Can you go and hold it? <laughs> Very big.
Oh.
Yeah.
You are here. Yes, we are. Very good.
<laughs>
<laughs>
It's a start.
Yeah. Where are we going?
Round, round, round we go.
Meow. Meow. We're not coming back.
Yeah, let's do it here.
Okay.
My, my.
ตอนนี้เราออเดอร์ดิมซำนะคะ
I gotta, I gotta sort Dom out.
ออเดอร์เนี่ยเออไม่ใช่เนี่ยซูไม pork and shrimp มันเนี่ยเนาะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดห้า ก็ประมาณ เก้าจุดห้า ยูโรนะคะ แล้วเราก็ดื่มอันเนี้ยนะคะ เราดื่มอะไรอ่ะ Where the cocktail?
Porn star martini.
Porn Star Martini อยู่ที่ไหนไม่รู้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ค็อกเทลเนาะโอ้นี่ไง Porn Star Martini ประมาณแก้วละสิบสองยูโรยี่สิบ Please see.
It is an Oxley gin martini, and it looks crazy.
Oh,
Oh, it looks cool.
Yeah.
I like.
something underneath there. <laughs> And oh, the stir, uh, the stir.
There is.
I thought something else there.
Is it a stirrer? Oh yeah, the stirrer.
And there's the stir.
Mm-hmm.
Ah. It look amazing. Oh.
Oh, sorry about that.
Ooh. <laughs> You need to clean.
They are really difficult glasses.
Uh, yeah, that's
Yeah.
Sorry about that.
okay. <laughs> We don't need to clean, you do. <laughs>
And a cava.
Thank you.
Oh. What
Thank you very much.
Yeah, no problem.
what you say over here? Pros.
Proost.
Pros.
Yeah.
<laughs>
All right, ladies.
Pros.
Wait, wait, uh, uh, um, it's a family.
Very slow cheers with your
Cheers.
dainty glasses.
Pros.
Cheers.
Cheers.
Echo shot.
Prosecco.
Cheers, babes.
Cheers.
Two in one. Mm. No, do you know how I do it? I keep this to last.
Okay.
When you finish, my this is how you do. ตอนดื่มเสร็จนะคะ
Okay.
ดื่มหมด แล้วบีบอันเนี้ย แล้วใส่เนี้ยในเนี้ยช่วยช่วย
Okay. Deal. Smiley. She pissed. <laughs> You can tell she pissed.
I'm tipsy.
Okay, tipsy.
Yeah, you're only English.
Okay, you all English, tipsy.
We ask that customers please remain clear of the gate area until the relevant group number is called.
We are now inviting priority customers in groups one and two to board British Airways Flight four four one at gate D eighteen. We ask that customers please remain clear of the gate area until the relevant group number is
สองร้อยปอนด์ได้แค่นี้นะคะ ได้ถั่วกับน้ำนะคะ บินกับ British Airways นะคะ สองร้อยปอนด์นี่แหละ ของกิน <laughs>